ตรวจในช่วงระยะนั้นก็คือให้ประจำเดือนหายไป 7 วันอาทิตย์หนึ่งพอตรวจเป็นอย่างคือแบบนั้น เพราะว่าเวลาเราเป็นประจำเดือน เต้านมมันสิตึงแม่นบ่คะพอมันตึงมันคลำไม่เจอ แต่ในช่วงระยะนี้เต้านมของเรามันจะนิ่ม โอกาสในการที่เฮาคลำเห็นก่อนมัน จะมีโอกาสหลายกว่า แต่เมื่อกี้นี้ถามแม่มีแต่คนไว้ต่อแต่แอะ ไว้ต่อแต่แอะนับจังไดคุณหมอประจำเดือนแม่ก็บ่มาจากเทียแม่นบ่คะปฏิทินในการนับเขาเอาง่ายๆเลยค่ะ วันหวยออก แม่นบ่คะแม่มือนี่ล่ะมือหวยออกวันที่ 1หวยออก ตรวจเต้านมก่อนเขาไปซื้อเลขแม่นบ่คะ เราเอาวันเดียวของรอบเดือน อาจจะเป็นวันที่ 1หรือวันที่ 16 ก็ได้แม่นบ่คะแม่เอาง่ายๆเลยก็คือเอาวันหวยออกเลย ตรวจ เดือนละครั้งเนาะอันนี้คือปฏิทินของการที่เราตรวจเอาแบบง่ายๆเนาะค่ะ ต่อไปเดี๋ยวขอเชิญคุณหมอนกมาเพิ่มเติมเนาะ ฝากไปเด้อตรวจให้มันพอเด้อ ตรวจให้มันพอ แต่ว่าก็บ่อยากให้พอดอก แต่ว่าหลักการในการตรวจหนูฝากไว้มี 3 หลักการนะคะ ขอเชิญคุณหมอนกค่ะ
ปรบมือให้หมอนี้หน่อยค่ะ เอาไปที่นี่ หมอลองสรุปแล้วเราสิสอบเนี่ย ที่ผ่านมาทั้งหมดมะเร็งเต้านมเกิดจากอย่างคะ หมอนี้เราบอกแล้วเกิดจากอะไรคะ เกิดจากหยังเอาขึ้นหมอนี่เบิดละติ โอ้ยเราหักตะนางหนึ่งเอาขึ้นหมอนี่เบิดแล้วบอกค่ะ มะเร็งเต้านมเกิดจากเซลล์ท่อน้ำนมที่ผิดปกติแม่นบ่คะ มันมาจากเซลล์ท่อน้ำนมที่ผิดปกติ คุณหมอ ฉันคือย่านฉันเป็นมะเร็งเต้านมแท้หมอนี่แล้วก็ว่าเบิดแล้วว่าเสี่ยงอย่างแน่ อายุเท่าใดสิเสี่ยงหลายเสี่ยงน้อยนะคะ เดี๋ยวหมอสรุปให้ว่า 9 สัญญาณที่เสี่ยงสิเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ สัญญาณที่ 1คืออย่างคะ เต้านมเปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนแปลงไปยังไงหมอนี่แล้วว่า แก้ผ้าถอดเสื้อในออก ถอดเสื้อนอกออก ไปยืนส่องกระจกเบิ้งเบิ้งนมเจ้าของข้างนี้หัวดำปี้ปี้ข้างนี้แดงจึงคืนมีผื่นมีตุ่มสีชมพูอ่องต้อง ข้างใดผิดปกติ ข้างใดคะ ข้างชมพูเพราะว่าข้างดำมันดำจังไดมันก็ดำแต่เก่าแม่นบ่คะแต่เก่ามันคือดำปีปีข้างนี้มันคือแดงแม่นบ่บัดที่นี่ข้างชมพูผิดปกตินะคะ อันนี้คือหมอนี่ก็บอกละแก้ผ้า บ่แม่นแก้เบิดเด้บ่ต้องให้ไผเบิดเฒ่าจะบ่เบิ่งให้ข่อยแน่ บ่แม่นแก้ออกเบิดนะคะ แก้เบิดทั้งเทิงก็ได้คันเบิ่งบ่เป็นเบิ่งให้ข่อยแน่มันทอกันบ่ข้างนึงคืออยู่เอวข้างนึงคืออยู่พี่ข่อยก้มแล้วว่าข้างนี้ตกหัวเข่ ข้างนี้แน่นอีกติ๊กบ่ติ่ง ข้างใดผิดปกติคะ ข้างแน่นนะคะ ข้างที่แน่นบ่ย่านลงไป ข้างถึงหัวเข่าปกติเด้อแม่เด้อ ข้างที่
ตรวจมะเร็งเต้านม
ตอนที่ใดก็บ่ติ่งนั่นล่ะค่ะ ข้างผิดปกติ